สวัสดีครับโดมออนซอนเดย์มาแล้ว มันหมานนะครับ คลิปนี้นะครับ หลังจากที่อดใจรอของใหญ่มาดนหลายเดือนแล้วนะ แล้วก็เบิ้งหกหุ่น มาหลายคลิปแล้วนะครับ มื้อนี้จัด บั้งไฟกาบกล้วย หรือว่าบั้งไฟซวยนะครับ ทีมงานของเทพกระดำเบิกฟ้ากับคณะนะครับ เดี๋ยวสิเขาไปถามว่าเฮ็ด แบบไหนนะครับ ไป บั้งไฟซวยระดับประถมนะ ไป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  อ้าวนี่ครับ เทพกระดำเบิกฟ้าเอ้า รายงานตัวแน่
ฮะ
รายงานตัวติล่ะ
เทพกันดั้ม
อ้าวเทพกระดำอ้าวต่อไป
ผม นโม เทพขาเฮียนครับ
เทพขาเหียนอ้าวอันนี้ล่ะ
น้องครับเงินเบิกฟ้าครับ
น้ำเงินโบกฟ้านะครับ แล้วก็อันสุดท้าย
เทพยศทิพย์เบิกฟ้าครับ
เทพเก็บดีบโอ้ปีศาจหางนี่นี่ปีศาจหางนี่นี่เอาเขาเห็นเขาเริ่มยังไงก่อนนี่ฮะ
นี่ครับ เอา
นี่แม่ยังนี่คืออยู่ในคุกนี่
ขี้เกียจท้องบังครับ
เอาขี้เกียจใส่กระดาษ
มานี่แม่อยู่ในคุกนี่แม่
เกียท้องว่าง ขี้เกียจ
ขี้เกียจท้องบังครับ
เออเอามาให้จังไดบาด
เอามาทุบให้มันแหลก
เอาใส่ละผู้ใดจะจำให้เบิ่งไหม
นี่ครับ คนนี้เหรอครับ
เทพกระดำตำขี้เกียจแล้ว
ทำ
โอ้เอาทองบางมาบดแบบนี้ก่อน เออนี่นี่ เนี่ยก็มาเฮ็ดจังไดบาดต่อไปขั้นตอนต่อไปคือหยังบาด โอ้มันแรงแล้วนั่นมันแรงแล้วมันแรงแล้วพอ สาธิตแล้วต่อไปคือ ห่อใส่กระดาษบ่
แม่นเหรอครับ
แม่นแล้ว
แม่นแล้วใส่ละห่อใส่กระดาษแล้วเอา
นี่ครับ
เอานี่ห่อใส่กระดาษแล้วเอายางพันกับกล้วยบ่
ใช่ครับ
ระดับประถมนะครับ ไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดโอ้ดิบ่ของเทพกระดำเอาเฮ็ดเบิ่งเฮ็ด <laughs> จัดมาเบิ่ง เทพกระดำโบกฟ้า น้องน้ำเงินโบกฟ้าเพิ่นว่าเออ สี่คณะอยู่นี่นะครับมีแต่พี่น้องกันละ มีไอ้ใหญ่ไอ้เฟรมนะครับกำกับดูแลอยู่นี่เอา ไปทดสอบทดลองกันเลยบางแรกไป เอาบางแรกขอไอ้เฟรมไปทดสอบก่อนว่าสิขึ้นบ่ไป เอาลองดูลองดูของเฟรมไปทดสอบก่อนไป ตกถึงงัวตายก็ได้กินสิ้นละ เอาไปทดสอบไปทดสอบ เอาบางแรกแหกมันทดสอบ ฮึดฮึด สิดขึ้นไปโอ้ย ขี้เกียจอ่อนเหลือเกินอ่อนเหลือเกินไหล <laughs> เอาของไฟสีแล้วแล้ว
เดี๋ยวอัดให้แน่น
โอ้มีการอัดให้แน่นพ่อหมู
ครับ
เอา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 
วันนี้ที่ทำสั้นยัง
ติดตามรุ่นเบิ้งนะครับ ว่าบั้งไฟกาบกล้วย ระดับประถมมันสิเป็นจังไดเอา มันมากหลายก็เอาจัดให้มันไป วัยรุ่นขยี้ใบเอาวัยรุ่นดูใบก็มี
ดู
โอ้ยเทียบกระดำก็สุดยอดนะครับ เฮ็ดหางเองนะครับบ้านนี้ ทำดีๆนะลูกระวังหำแปด
กลัวหางหักอยู่
ยังก็
ว่าหางหัก
ยังก็
กลัวหางหัก
กลัวหางหักว่าหยังคือว่าหางหัก
เรานี่หางหักตลอด
โอ้บ่แม่นว่าขึ้นแห้งหางหักบ่
เราหางหัก
เราหางหัก
เราหางหักมาหลายคนเลย
โอ้เทพเจ้าดิบก็ได้บางนึงแล้วเอา พี่เฟรมเฮ็ดซอยน้องน้ำเด้อ ไกลแล้วหรอบ่โอ้ของน้ำหมูก็สิแล้วแล้วครับพี่น้อง พี่น้องทุกคนเอาเห็นแล้วมาจุดเลยเด้นี่มันมีการลังล้อเด้นี่ เวลามีน้อยนะครับ
โอ้ย
ไว้เขาไว้เขาคำแล้วเอา
มาพี่เฟรม
เทพขาเหียนมาเพิ่ม เทพขาเหียนเทพขาเหียน
นี่ไง
เอากระดาษตักเอา
เอาเทพขาเหียนมันใจจากเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาติดตามผลงานของเทพขาเหียนนะครับ น้องแสงส่งเขาประกวดนะครับ เอาสามสองหนึ่ง จุด เทพขาเหียนส่งเขาประกวดติดบ่ล่ะโอ้เอาติดแล้วครับ ต้องซิดนะครับขันบ่ซิดบ่ขึ้น ระวังมาซิดมาใส่กองเพียงเด้ เอาผลงานของเทพขาเหียนนะครับ ขี่เกียร์คือไหลหมดแท้ เอาติดอยู่ติดอยู่
ติดแล้ว
โอ้ยบังไฟงานเนี่ยนี่ลีลาป้านนี่
ติดแล้ว
ติดอยู่ติดอยู่
โย่ฮัลโหล จุดหมายครับ
จุดไม้จุดไม้เทพขาเหียนบ่เขานะครับ เปลี่ยนต่อเปลี่ยนต่อเอาจุดจุดจุด เขาแน่นอนล่ะบ้างนี่ ตอนนี้เขาแน่นอน มิด มิดจันรัน
เปลี่ยนต่อ
เปลี่ยนต่อไหมเปลี่ยนต่อไหม บังไฟมีกินแล้วบังไฟบางนี่ระวังเด้อพี่น้อง ระวังให้ดีนะครับเทพขาเหียนเริ่มมีกินแล้ว เอาจัดการเห็ดไหมนะครับบ่เขานะครับเทพขาเหียนน้อยอ่า <laughs> กับกล้วยกับกล้วยปฐม ขำๆนะพี่น้องคลิปนี้ ซ้ำได้จุดบังไฟใหญ่นะครับ เบิ่ง
คลิปนี้จุดบั้งไฟใหญ่ไปแล้ว
บังไฟสวย เดี๋ยวไว้วันอาทิตย์ค่อยไปเบิ่งหงหุ่นนะครับทอนิ้วนะ
ได้ครับ มาดูที่เจีย
ไปไปนี่ไฟแช็กอยู่นี่ ไปเทพขาเหียนนะครับ ต่อที่สองแล้วนะต่อที่สองแล้วสีเขาบ่ ติดตาม ผลงานของเทพขาเหียน ระบอบบังไฟสวยนะครับ เขาหรือไม่โปรดติดตาม ชิด
เอ้า
มิดจัดรันอีกแล้วระวังมันสู่สายตาเจ้าของ
ไม่ติดแล้วนี่
เอ้ย บอเข่าแน่นอนครับบอเข่าแน่นอน
เดี๋ยวท้อง
เอาเปลี่ยนไหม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 อีกโอ้ยตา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 ย
ผมว่าจุด
เอาเจ้านี้เบิกฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเบิกลำตัวเนี่ย โอ้โห มาลุ้นกันนะครับโอ้นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน ลำตัวของบั้งไฟกาบกล้วยเจ็บดิบเบิกฟ้านะครับอ้าวเรียบร้อยแล้ว จอยสิลีดก็จะก่อน
ไม่
นี่
เทพกระดำเบิกฟ้านะครับอ้าว
ไฟแช็กหายไปไหนอีกแล้ว
เว้ยนี่รุด
ต่อกล้วยอะไรของดามี่
อันนี้รุด
มาเอาเอามาใหม่นี่
เทพกระดำเบิกฟ้าพระท่านไหนแล้วพระท่านไหนแล้ว เอามาเบิ่งของเจ็บดิบเบิกฟ้านะครับ ผลงานจะเป็นจังใดโปรดติดตามเอา
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้วโอ้ตุ้ม
ไม่ตกไม่ตกใส่น้ำ
สิทธิ์ไปน้ำลอย <laughs> เวลาไม่ผ่านนะ <laughs>
ไม่ไม่ได้ตั้งเวลา
เออ
เดี๋ยวไปเอาฐานเหล็กก่อน
เอาเทียบก็นำเบิกฟ้า
เรียบร้อยแล้ว
เอาเบิกลำโตแน่ โอ้โหลำโตคือเจ้าของแหงนะครับอือยืออาญะนะครับไปติดตามผลงานนะครับ โอ้ฐานเหล็กมาฐานเอาเสียบลงไป
มาหนึ่งมาหนึ่ง
เอานายสนามนายสนาม
ต้องร้องนี่เสียตรงนี้ก็เล่นแล้วนี่
นายสนามจัดการให้เรียบร้อยนะ บังไฟบังนี้เป็นของเทพกระดำเบิกฟ้านะครับ
มันจะไม่ขึ้น
ผลงานที่เป็นอย่างไรในสนามนี้ โปรดติดตาม
ขอจุดครับกระน้ำขอจุด
มันคือน้องเสียไปหูแล้ว
กระน้ำขอจุด
อ่ากระดำขอจุดเองเอา ออกออกออกนะพี่น้องออกใกล้ๆบอกถึงโม่ถึงละเออ
เดี๋ยวที่จะคิดเอาเลย
จุดจุด
สามสองหนึ่งไป
เออไปไปไป
แหนมพวกหลงมันไปเนี่ย
โอ้
คาถาแต่คาถาโล เทพกระดำเบิกฟ้า
โอ้ย ไม่หัวเปิดเมื่อกี้
โอ้ยครับพี่น้อง
เอา
แตกคาถานะครับ
เอามึงใช้ไหมเนี่ย
โอ้ผิดหวังมากๆนะครับเทพกระดำเบิกฟ้า
พี่โมมัน พี่โมมันมัดยังไง
มา
ไม่รู้นึกว่ามันจะไหม้เว้ยขอโทษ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 
เอาไปโชว์ตัวบางสองของ
เอาบังต่อไปบังต่อไปของไผ่
ของกระหน่ำ
กระดับบังที่สองนะครับกระดับบังที่สอง
มาจับที่เลน
เอาขึ้นฐาน
ตรงนี้ตรงนี้เลย
นี่นี่นี่ใส่ตรงนี้นี่พี่เบน
ขึ้นฐานขึ้นฐาน
หน่อย
เอาเทพกระดับบังที่สอง
เสร็จแล้ว
เทพกระดับบังที่สอง
ไปแล้วนั่น
เอาเอาเอามาลุ้นนะครับพี่น้อง ไปหรือไม่ไปหรือไม่ อ๋อเหลือเกินเรียบร้อยอีกแล้ว
แตก
ไม่ผ่านนะ
แตก ลงน้ำควันออกเลย อัดขี้เจียนอัดขี้เจีย
ดำปืดเลยบ่ เอาบังสุดท้ายในมือนี้นะครับของเทพขาเหียน
นั่นนั่นเดี๋ยวขาเหียน
ที่ ที่ซอดบ่เขาโอ้ที่จุดบ่เขานะครับสองสองต่อแล้วเอา
ไป
ตีต่อที่สาม
ต่อที่สามปิดงานนะครับมือนี้ปิดงานของเทพขาเหียนนะครับ
จับชิดดีกว่า
ไม่ปิดปิด
บ่าวะมั่นใจ
เอาตรงไปดีกว่ามัน
มั่นใจห้าสิบเปอร์เซ็นต์เทพขาเหียนวะ
มันไม่ตกบ้าน
นี่แบบนี่ใส่รู้นี่
เอามาลุ้นนะครับมาลุ้นนะครับเทพขาเหียนปิดงานนะครับปิดงาน
ปิดงานเนี่ยอันนี้ จุดหน่อย
สามสองหนึ่งไป
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ออกออกใกล้ๆเด้อพี่น้องออกใกล้ๆเด้อ
สาม
อยู่ที่เจียจบงานดิ
สอง
ไฟบางนี้อันตรายมากๆนะ
ไป มันมันแตกได้นะ
อันตรายเลยล่ะ
อันตรายมากๆออกใกล้ๆ
จะขึ้นแล้วจ้ะพี่
แตกอีกแล้ว ปิดงานแบบแตกๆนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงออก
สวัสดีครับ
เฮ้ย
อ่า เจอกันคลิปหน้านะครับผม
มาตะไล